สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะที่ ศาลหลักเมืองเดิม พระราชวังจันทน์ เออ หรือเรียกว่า พระหลักเมือง พระราชวังจันทน์ วันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ เอ่อ ตรงกับวัน ฉัตรมงคลนะคะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แบบรีวิว ศาลหลักเมืองนะคะ ที่ที่ได้มี เอ่อ มีการ บูรณะ ให้ดูสวยงามสะอาด เอ่อ น่าเคารพเลื่อมใสเลื่อมใสมากขึ้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ พ่อหลักเมือง นี่อาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทดลองทดลองอีกแล้ว โอ้ใบสีสวยมากเลย ก็คงจะสั่นอีกแล้วนะคะ <laughs> อ่าเดี๋ยวจบคลิปสั้นๆตรงนี้ค่ะ